ถ้าคุณ รักตัวเองเป็น คุณจะมีคนมารุมรักคุณค่ะ คุณจะมีเสน่ห์ค่ะ มีเสน่ห์ คนมีเสน่ห์เกิดจากคนที่รักตัวเองค่ะ อยากจะทำให้ตัวเองดูดี อยากจะทำให้ตัวเองสวย อยากทำให้ตัวเองมีความสุข คนที่รักตัวเองค่ะ จะเป็นที่รักของทุกคน คุณจะเป็นที่รักของทุกคนได้ก็ต่อเมื่อคุณรักตัวเองเป็น และคุณเผื่อแผ่ความรักนั้นไปสู่ผู้คนมากมายมหาศาลค่ะ คุณจะดึงดูดความรักได้ แต่ถ้าคุณยังรักตัวเองไม่เป็น ทำให้ตัวเองร้องไห้บ่อยๆ หน้าตาก็โทรม ปล่อยตัวอ้วนกับหมีควายนะคะ ชีวิตนะคะ ไม่เคยซื้ออะไรให้ตัวเองเลย ไม่เคยให้ของขวัญตัวเองเลย และคุณหวังว่าคุณจะมีคนมารักพลาดค่ะ ต่อให้คุณมีใครเข้ามาในชีวิตที่คนเขาจะไปจากคุณหมดค่ะ นอกจากคุณไม่รักตัวเอง คนไม่รักคุณแล้ว คุณไม่มีเสน่ห์แล้ว คุณยังสุขภาพไม่ดีด้วย ร่างกายทุกอวัยวะจะทรยศคุณค่ะ และถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีความสุขค่ะ แน่นอนค่ะ เมื่อคุณเป็นคนที่ไม่